ตอนนี้ก็กำลังขึ้นโครงสร้างนะครับ ที่จะรองรับแผงเนี่ยทั้งหมด 22 แผ่นนะ จะเป็นประมาณ 10 กิโลวัตต์ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับดนจากช่อง Captain DIY ครับ ในคลิปที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูเกี่ยวกับเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์นะ อันนี้จะเป็นระบบ On grid ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเขาจะทำเป็น On grid 10 กิโลวัตต์ แล้วก็เป็นระบบไฟบ้านเขาเนี่ยเป็นระบบ 3 เฟส ซึ่งอันนี้ทำแล้วก็จะขายไฟคืนให้การไฟฟ้าด้วย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะทำถูกต้องตามระเบียบของการไฟฟ้า
มันยอดมาก
แล้วเราก็จะทำการยื่นเรื่องขอขายไฟให้ด้วย ซึ่งตอนนี้ก็จะอยู่ที่อัตราหน่วยละ2บาท20 สตางค์นะฮะหรือกิโลวัตต์ละ2บาท20 สตางค์เดี๋ยว ก็จะมีขั้นตอนที่การไฟฟ้าเขาจะมาเปลี่ยนมิเตอร์หรือติดมิเตอร์เพิ่มให้ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการติดตั้งอยู่นะฮะวันนี้เป็นวันที่ 2 วันแรกเราติดแผงแล้ว แล้วก็วันนี้กำลังเดินระบบไฟอยู่ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าแผงเราติดอะไรไปบ้าง Half cell ครับ 445 วัตต์ ต่อแผงนะฮะ อันนี้จะใช้ทั้งหมด 22 แผง ซึ่งเราติดตั้ง เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เนื่องจากว่าตัวตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นดาดฟ้าชั้น 2 ของบ้าน อันนี้เขาจะมีดาดฟ้า ลักษณะนี้นะครับ มันจะมีภาพเดี๋ยวผมขึ้นภาพ เก่าให้ดูนะฮะ ซึ่งตอนแรกเราวางแผนว่าเราจะใช้เป็นโครงสำเร็จ แล้วก็เอามาตั้งได้เลย มันจะแข็งแรงแล้วก็สะดวกแต่ว่า ตัวโครงสำเร็จเนี่ยมันจะเตี้ย ความสูงมันจะเตี้ย มันจะทำให้ ตัวอาคารเก่าของเขาเนี่ยมาบังนะครับ ประกอบกับด้านนี้จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ ซึ่งตรงนี้เราก็วางแผนว่าจุดนี้ในช่วงบ่ายๆแบบนี้มันจะโดนบังใช่ไหมครับ มันจะโดนบังส่วนหนึ่งตรงนี้ แต่ด้วยจากแผงเนี่ยมันเป็น half cell นะฮะ ส่วนที่โดนบังก็ไม่เป็นไรนะแล้วมันจะมีส่วนอื่นที่ชดเชยกันไป ซึ่ง string เนี้ยเราจะทำเป็น string ต่างหากเลย จะไม่เกี่ยวกันตรงนี้ ถ้าโดนบังก็มันก็ไฟมันอาจจะหายไปบ้าง แต่ว่าอีก2ชุดตรงนั้นนะมันจะเป็นอีก1 string ซึ่งจะได้ไฟเต็มๆเลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับ อันนี้เราก็จะทำโครงสร้างขึ้นมาเป็นเหล็ก กล่องเนี่ยนะครับ แต่เป็นอย่างหนาเลย 2 มิลแล้วเราก็ มายึดติดกับตัว ดาดฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ทากันสนิมทาอะไรอย่างดีเลยอันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน สายที่เราเดินเชื่อมแผงเนี่ยก็จะร้อยผ่านท่อ เหล็กมานะฮะท่อเหล็กตรงนี้ ทางนี้ก็มีหัวงูเห่านะฮะป้องกันน้ำ เข้ามา ไล่ไป ซึ่งทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็มีความต้องการที่จะ service แผงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แผงเราจะไม่ได้ยกขึ้นมาสูงมาก อันนี้ก็จะเดินลอดได้อยู่ ซึ่งจะทำให้การทำความสะอาดแผงด้วยตัวเองเนี่ยมันสะดวกนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเจ้าของอาจจะต้องจ้าง คนที่เขารับ ล้างแผงเนี่ยมาล้างก็จะเสียค่าใช้จ่าย ในระหว่างปีอีกนะครับ อันนี้สามารถลากสายยางขึ้นมาแล้วก็ฉีดล้างเองได้เลยนะครับ เชื่อมต่อเราก็จะเชื่อมด้วย ชุด สำหรับ ยึดแผงโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานมาตรฐานทั่วไป จะสังเกตว่าอันนี้ก็จะเป็นรางสำหรับยึดโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะยึดแผงโดยเฉพาะนะครับ บางที่เนี่ยเขาจะใช้เป็นเหล็กฉากหรือเหล็กอะไร ซึ่งตรงนั้นน่ะมันจะเสี่ยงในการที่เกิดเป็นสนิมขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชุดมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ
ให้เหลือกาวไว้เส้นหนึ่ง กาวไว้ต้องดึง
ในจุดที่เป็นจุดเชื่อมต่อสายเราก็จะมีการ ใส่กล่องกันน้ำไว้
เอาส่งมา
เพื่อร้อยท่อนะครับร้อยท่อนี่กันแดดกันฝน
เดี๋ยวเลยเอา
จะเป็น3ชุดทั้งหมดครับ ชุดละ8แผ่น ชุดละ8แผ่น นะครับ2ชุดเนี้ยจะเป็น1 string ก็คือจะเชื่อมกันเลย แล้วก็ชุดที่3เนี่ยจะเป็น string เดี่ยวๆนะครับ ก็จะ อย่างที่บอกไปในตอนต้น แผง Suntech นะครับอันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในห้อง control กันนะครับ ว่าจะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ตอนนี้ครับติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ระบบ On grid นะครับเป็นของ HUAWEI 10K เรียบร้อยติดเรียบร้อยนะครับ สวยงามเลยนะครับ setting เรียบร้อย ก็อันนี้จะทำระบบ On grid 10K แล้วก็พร้อมขายไฟให้การไฟฟ้าด้วยนะครับ เราเข้ามาดู เดี๋ยวให้นี่ผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับอาจารย์ณรงค์เดี๋ยวให้อาจารย์ณรงค์มาแนะนำหน่อยว่าในระบบเนี้ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูระบบ On grid นะครับ ที่นี่จะติดเป็นขนาด 10 กิโลวัตต์ 3 เฟสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตู้ safety กันนะครับ
อ๋อ นี่เป็น3เฟสนะครับ3เฟส
นี่เลย อันนี้จะเป็น safety ฝั่งของ AC นะครับ ซึ่งมาจากใต้ตู้ MDB ของลูกค้านะครับ main breaker ใหญ่นะครับ จะประกอบไปด้วย main breaker ของเราชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มี Surge Protection นะครับกันฟ้าผ่านะครับ ตัวนี้จะเป็น smart meter ของระบบHUAWEIนะครับ ของ AC 3 เฟสนะครับ ส่วนแถวล่างนี้นะครับ แผงของเราจะอยู่บนหลังคานะครับจำนวน 24 แผงนะครับ ขนาด 445 วัตต์นะครับ เป็นแผงของ Suntech นะครับ เราจะลงมาก็ 2 string นะครับ string ที่ 1 ก็ ผ่านชุดฟิวส์ก่อนนะครับ เข้าข้างล่างผ่านฟิวส์แล้วก็มาผ่านเบรกเกอร์นะครับคร่อมด้วย Surge Protection นะครับ ฝั่งของ DC นะครับ แล้วก็ออกไปเข้าตัว Inverter นะครับ เป็น 2 ชุดนะครับ PV1 PV2 นะครับ โอเคครับ เราไปดู
เป็น2 string อ่ะเดี๋ยวขอถามพี่นิดนึงครับ
ครับ
ตัว ข้างบนเนี่ยเห็นมันมี Surge Protection ด้วยนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็มี Surge Protection อีกมันจะเป็นฝั่ง AC กับ DC
ครับ
หลายคนที่ผมเคยเจอเนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยสนใจที่จะติดตัว Surge Protection
ครับ
ทั้ง AC หรือ DC เลยพี่ณรงค์มีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ครับตัวนี้จะเป็นการป้องกันฟ้าผ่านะครับ
อันตรายแค่ไหนครับถ้าไม่ติด
ซึ่งระเบียบของไฟฟ้านะครับ ซึ่งที่นี่เราจะขออนุญาตขายไฟด้วยนะครับ ต้องตามระเบียบของไฟฟ้านะครับ
คือถ้าขอขายไฟเนี่ยยังไงต้องมี
ต้องมีแน่นอนบังคับเลยครับ
แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะ DIY ที่เองที่บ้านเนี่ยบอกเอ้ยไม่มีได้ไหมเพราะว่าโอ้
อ่า ครับ
Surge Protection ตัวหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะพี่นะ
ครับถ้าเป็นระบบเล็กๆได้ครับไม่มีปัญหานะครับอันนี้ไม่มีปัญหานี้กรณีว่าระบบใหญ่ๆขึ้นมาเราต้องมีป้องกันไว้
ครับ สมมุติอยากทำเอง5กิโลวัตต์ก็ควรต้องมี
อ่า ใช่ครับใช่ครับเพื่อความ
ครับ
เสียหายที่เกิดจากตัวเครื่องนะครับถ้าฟิวส์ไม่ขาดเบรกเกอร์ก็ทิปนะครับถ้าไฟสูงฟ้าผ่ามาเกินเป็นพันๆโวลต์ตัว surge ตัวนี้ก็จะดึงลงกาวทันทีนะครับทำลาย
ดีกว่า Inverter พัง
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ครับโอเคต่อไปเราไปดู
ครับผม ครับ
นี่พระเอกของเราครับ
นี่ครับ Inverter ขนาด 10 กิโลวัตต์นะครับมีเข้ามา 2 string นะครับจะมีระบบ Wi-Fi นะครับเพื่อดูออนไลน์ผ่านมือถือนะครับ ดูว่าไฟได้แผงได้เท่าไหร่นะครับไฟหลวงใช้เท่าไหร่หรือว่า ย้อนออกไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็จะดูได้หมดเลยนะครับ
ก็คือในกรณีที่ขายไฟแล้วก็ดูได้เลยครับ
ใช่ครับใช่ครับระบบแอปนี้จะคำนวณค่าใช้จ่ายไฟให้เราเรียบร้อยเลยนะครับต่อเดือนต่อวันต่อปีครับ
กรณี ที่ถ้าเราติดตั้งแล้วเราไม่ได้ขายไฟเนี่ยเราสามารถที่จะให้
อ่า
มันไม่ย้อนได้ไหมครับ
ให้เป็น zero export ได้นะครับก็คือไม่ให้ไหลออกไปการไฟฟ้านะครับก็คือจะศูนย์เลยนะครับ
อืม ครับ
คือผลิตเกินไม่ต้องไหลออกไปครับให้ใช้เฉพาะในบ้านนะครับ
โอเคสุดยอดเลย
โอเค
สองหนึ่ง
โอเคครับเรามาดูแอปพลิเคชันที่เราทำการเซตระบบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 17:46 น.นะครับจะสังเกตว่าเห็น แผง Solarcell ผลิตได้มาที่292 วัตต์นะครับ ดึงมาจากการไฟฟ้า 120 วัตต์นะครับอันนี้ก็เป็นตัวบ้านเรานะครับที่ใช้โหลดนะครับ แอปพลิเคชันก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จะบอกค่าหน่วยของ นี่เราเพิ่งติดตั้งไปวันที่ 3 นะครับบอกโลกร้อนบอก ค่าประหยัดพลังงานต่างๆนะครับในแอปพลิเคชันจะบอกหมดเลยนะครับ จะเห็นว่าไฟครับ
คือ เปิดมือถือเรานี่ดูได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะเห็นว่าไฟวิ่งออกวิ่งเข้านะครับมาจาก
นี่เจ้าของบ้านก็จะสามารถมอนิเตอร์ได้ว่าตอนนี้เราประหยัดไปเท่าไหร่แล้ว
ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถบริหารจัดการ
สามารถเจาะลึกเข้าไปด้วยครับกดตัว Inverter เข้าไปก็จะบอกกำลังวัตต์กำลังไฟนะครับ
โอ้โห นี่
ครับผม
สายเทคโนโลยีต้องมาเลยนะครับ
ครับ
HUAWEI
ก็ดูได้ครับเจาะลึกลงไปอย่างแผง Solarcell ก็เจาะลึกลงไปครับว่าเป็น2 string เตอร์ค่าอะไรต่างๆนี่นะครับ
ก็คือรายละเอียดมีบอก
ครับ
ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ก็จะบอกไฟเข้าไฟออก โอเคครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับ solution ในตัวของ Off Grid Inverter 10K ถ้าท่านผู้ชมที่ดูแล้วมีความสนใจนะครับ สามารถลองเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ช่อง Captain DIY ก็รับติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ทั่วราชอาณาจักรเลยนะครับ ก็ทั้งระบบ On grid Off grid นะฮะ Hybrid หรือว่าเป็นในส่วนของติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ ก็ลองเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ ก็ถ้าในเขตกรุงเทพปริมณฑลนะเราไปสำรวจหน้างานให้ฟรีเลยนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Captain DIY ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ